สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมอยากจะมานำเสนอตัวบอทให้กับเพื่อนๆได้ทดลองใช้งานกันดูนะครับ โดยบอทตัวนี้เนี่ยก็ยังคงเขียนด้วยภาษา Python เช่นเดิมนะครับ และผมก็ได้ตั้งชื่อมันว่า Tradingview Graph Report เวอร์ชันหนึ่งนะครับ โดยบอทตัวนี้เนี่ยจะมีหลักการทำงานยังไง แล้วก็มีวิธีการใช้งานยังไง เพื่อนๆสามารถติดตามรับชมได้เลยนะครับ ผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าปัญหาที่ผมพบเจอเนี่ยจากการใช้งาน Tradingview เนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องเปิดกราฟ แล้วก็ดูตลอดเวลานะครับสำหรับการเช็คราคานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากจะเปิดกราฟดูตลอดเวลา เพื่อนๆอยากจะไปทำอย่างอื่นข้างนอก หรือว่าจะไปอยู่กับครอบครัวเนี่ยแล้วก็ไม่อยากจะพลาดราคาที่มันเป็น best target หรือว่า best position เนี่ยเพื่อนๆจะต้องสมัครรายเดือนนะครับสำหรับ Tradingview เพื่อให้เราสามารถตั้ง alert ได้นะครับ ตัว alert เนี่ยมันสามารถที่จะตั้งได้ว่าเช่น เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับต่อ ยู เอส ดี ที เนี่ยถ้าสมมติว่าราคามันต่ำจนมาถึงราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเราจะตั้ง alert ให้ว่าให้ Tradingview เนี่ย alert ขึ้นมาแล้วก็ส่งแจ้งเตือนมาผ่านทางอีเมล หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันของมันเนี่ยให้มันแจ้งเตือนผ่านมือถือเรา มันก็ดีนะครับทำให้เราไม่พลาดโอกาสในการทำกำไรนะครับ แต่ข้อเสียคือการที่เราจะตั้ง alert เนี่ยมันจะต้องเสียรายเดือนนะครับ รายเดือนของ Tradingview เนี่ยก็ตกอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็บางอย่างเนี่ยอย่างเช่น Indicator เพื่อนๆเนี่ยที่เพื่อนๆใช้งานอยู่ อย่างเช่น ซี ดี ซี Action Zone เนี่ยเวอร์ชันสามเนี่ยถ้าเกิดมีการในจังหวะนะครับที่ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยมีจังหวะที่ Indicator ให้สัญญาณ sell นะครับ อย่างเงี้ยจุดแดงเนี่ยเพื่อนๆไม่จังหวะนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้เปิดกราฟเข้ามาเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆไม่ได้มี alert เนี่ยแจ้งเตือนเนี่ยเราก็อาจจะพลาดโอกาสได้นะครับ ในวันนั้นโอกาสที่จะเป็น best position เนี่ยผมก็เลยเล็งปัญหาแล้วสำหรับบางคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ หรือว่ายังไม่อยากจะใช้ Tradingview เวอร์ชัน วี ไอ พี นะครับเวอร์ชันสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยผมก็เลยได้เขียนตัวบอทนะครับที่จะทำการล็อกอินผ่านเว็บไซต์ของ Google เนี่ยเอ้ยของ Google Chrome เนี่ยแล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์ tradingview dot com นะครับ แล้วก็ล็อกอิน username password ให้เรา แล้วก็เข้าค้นหาเหรียญ target ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ จากนั้นบอทก็ทำการแคปหน้าจอนะในส่วนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยส่งกลับไปให้เรานะครับผ่านทาง Line เพื่อเราสามารถติดตามสถานะของกราฟเนี่ยได้ตลอดนะครับตามเวลาที่เราตั้งไว้ในตัวบอทให้มัน loop ทุกๆกี่นาทีนะครับ ซึ่งการติดตามสถานะกราฟเนี่ยมันก็ส่งผลให้เราได้รู้สถานะนะครับว่า indicator ของเราเนี่ยใกล้ถึงการตัดกันหรือยังนะครับ ใกล้ถึงจะออกสัญญาณหรือยัง มี target นะครับ มีสัญลักษณ์คำว่า buy หรือ sell หรือยังนะครับทำให้เราสามารถเตรียมตัวที่จะ เอ่อเปิด Tradingview เต็มที่นะครับ แล้วก็เตรียมตัวที่สำหรับเข้า position นะครับ อะไรประมาณนี้ครับสำหรับตัวบอทตัวนี้ที่ทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ อันนี้คือทฤษฎีที่จะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังไปก่อนนะครับ ตัวบอทของผมเนี่ย เมื่อเปิดขึ้นมาครับแตกไฟล์ออกมาเนี่ย ก็จะเจอด้วยกันอยู่ทั้งหมด สอง ไฟล์นะครับ ไฟล์แรกคือไฟล์ configuration ตัวไฟล์ configuration เนี่ย เรานะครับต้องไป generate ตัว line token มาใส่นะครับ เพื่อให้บอทมันทำการส่งรูปภาพที่มันแคปหน้าจอของ Tradingview เนี่ย กลับมาที่ Line เรานะครับ สองนะครับ ตัวนี้ก็คือ time loop ตัวนี้หน่วยเป็นนาทีนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปดูแล้วกันว่าเพื่อนๆเล่น time frame ไหน ถ้าเพื่อนเล่น time frame หนึ่งชั่วโมงก็ให้มันส่งถี่ก็ได้ หรือว่าอาจจะให้ส่งวันละครั้งก็ได้ตอนเช้านะครับเผื่อบางคนเล่น time frame ใหญ่ๆ สี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง เอ้ย หนึ่งวันอย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องส่งถี่ก็ได้นะครับ แล้วก็ set Chrome size นะครับ x x นี่คือแกน x นะครับสำหรับที่เราต้องการให้ตัว Chrome browser เนี่ย ตัวอย่างนะครับ อันสมมติว่าสมมติว่านี้คือ Chrome browser นะครับ x นี่ก็คือแกนแกน x ครับ แกน x แกน y ครับ ว่าต้องการจะให้ขนาดหน้าจอเนี่ยมันอยู่ประมาณไหน ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ หรือประมาณนี้ก็ไปลองกำหนดดูแล้วกันนะครับ ว่าต้องการให้ไซส์ของตัวเบราว์เซอร์เนี่ยมันใหญ่แค่ไหนนะครับ ซึ่งขนาด หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด เนี่ยพิกเซลเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับรันบน วี พี วี พี เอส นกฟ้านะครับ ที่ผมได้แนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนต่อมาตัวนี้คือ pad line นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นในส่วนของตำแหน่งที่อยากจะให้ Line เนี่ยมันไปจับตัว screenshot นะครับ เพื่อเตรียมส่งเข้า Line เรานะครับ ก็บางคนเนี่ยตำแหน่งอาจจะไม่ได้ตำแหน่งที่วางตัวบอทเนี่ยอาจจะไม่ใช่ได C หรือจะเป็นไดอื่นหรือว่าตำแหน่งไฟล์อื่นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดบอทนะครับ ตัวตัวโฟลเดอร์ที่แตกไฟล์มาเนี่ยเปิดบอทนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ทำการ Copy ที่อยู่ที่อยู่ของโฟลเดอร์ตัวนี้เนี่ยให้ Copy มานะครับ กด Ctrl C หรือว่า Copy คลิกขวามานะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้แก้ตรงนี้นะครับ ประมาณเนี้ยแล้วก็วางนะครับ ตามที่ผมแสดงมาเนี่ยตำแหน่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งในอนาคตนะครับ ที่บอทจะทำการแคปหน้าจอแล้วก็จะเอาตัวไฟล์ที่ชื่อว่า screenshot png เนี่ยมันจะมาอยู่ที่ตำแหน่งของโฟลเดอร์นี้นะครับ จากนั้นเนี่ยบอทก็ทำการเอาลิงก์เนี่ยที่อยู่ของไฟล์ตัวนี้เนี่ยส่งไลน์ให้เรานะครับ ตามตามนี้นะครับ เพื่อนๆต้องใส่ให้ถูกนะ ถ้าใส่ไม่ถูกเนี่ยบอทไม่ส่งรูปนะครับ ส่วนต่อมาคือ asset link นะครับ Asset List นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าต้องการจะให้บอทเนี่ยมันเปิดเพื่อไปแคปหน้าจอเนี่ยส่งกลับมาให้เราเนี่ยต้องการเหรียญอะไรบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนต้องการ ห้า เหรียญเพื่อนๆก็ใส่ลูกน้ำแล้วก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นเอ่อ เอ็กซ์ อาร์ พี ครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ยู เอส ดี ที อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นเหรียญ Dogecoin นะครับ D O G E D D O G E แล้วก็ ยู เอส ดี ที แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็บอทก็ทำการวิ่ง loop นะครับ เช็คทีละตัวทีละตัวทีละตัว แล้วก็ส่งมาให้เราทีละรูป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 ให้เรานะครับ ให้เราทำการเช็คดูสถานะ indicator เรานะครับ จากนั้นก็คืออีเมลแล้วก็ password ตัวนี้ก็จะเป็นอีเมล username นะครับ ที่เพื่อนๆได้ทำการสมัครกับ Tradingview เพื่อนๆก็เอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนต่อมาคือ password ก็เช่นเดียวกัน เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ password แล้วก็เซฟไปได้เลยนะครับ ผมขออนุญาตไม่เซฟนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการเตรียมไฟล์ configuration เอาไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดเผยนะครับ โอเค ผมก็จะวาง ในไฟล์ configuration ตัวนี้เนี่ย ผมก็มีเหรียญอยู่ประมาณ สองสาม เหรียญนี่แหละ ที่ผมอยากทำการทดสอบให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ก็มาถึงแล้วเนี่ย เมื่อทำการเซตค่าในไฟล์ configuration เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเปิดบอทได้เลยนะครับ เมื่อเปิดบอทแล้วเนี่ย ก็จะมีหน้าต่าง ซี เอ็ม ดี ขึ้นมาครับ เป็นหน้าต่างดำๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถจัดเรียงให้มันสวยงามได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมี allow access pop up ขึ้นมาเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถกด allow access ไปได้เลยนะครับ จากนั้นรอสักครู่เนี่ย จะมีตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome ขึ้นมานะครับ Google Chrome ขึ้นมาเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวนี้มันมันเป็นบอทเปิดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็จะทำการเข้าไปที่เว็บไซต์ Tradingview นะครับ แล้วก็เลือก Login ให้เรานะครับ มีการคีย์ username แล้วก็ password ของเราให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีการเข้าไปที่ชาร์ตนะครับ หรือว่าไปที่กราฟ แล้วก็จะไปแคปรูปหน้าจอนะครับ ตัวตัว Tradingview ให้เรานะครับ ตามเหรียญเหรียญเป้าหมายของเรานะครับ ว่าเราเลือกเหรียญอะไรบ้าง จะจะทำให้เรารู้นะครับว่าสถานะเราเนี่ยของ Indicator เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ใน Line Application เนี่ย เดี๋ยวบอทจะทำการส่งส่งพวกข้อมูลรูปภาพเนี่ยกลับมาที่ Line ให้เราอัตโนมัตินะครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะส่งรูปมานะครับ เป็นรูปเอ่อบอกว่า บี ที ซี ยู เอส ดี ที Tradingview Graph นะครับเราก็จะส่งรูปมา เราก็จะทำเราก็จะมาดูนะครับว่าเออ indicator เราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้ว เขียวซื้อแดงขายมาหรือยัง หรือว่าแดงแล้วนะครับ เมื่อมันส่งมาแล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ย บอทก็ทำการปิดเว็บไซต์แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็จะไปเหรียญเป้าหมายต่อไปนะครับ ก็คือเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ บอทก็ทำการล็อกอินแบบเนี้ยซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามเหรียญเหรียญเป้าหมายที่เราได้การที่เราได้ทำการตั้งไว้นะครับ เนี่ยก็จะทำการ search หาเหรียญครับว่าเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็ทำการแคปหน้าจอขึ้นมา แล้วก็ส่งรูปมาให้เราใน ไลน์ นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวผมก็ทำการปิดตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับ นี่ครับ Save Screenshot ก็มีสถานะบอกอยู่นะครับ ว่าทำอะไรอยู่ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ ก็ส่งข้อมูล .ยู เอส ดี ที มาครับ แล้วก็ทำการปิดเบราว์เซอร์ไปนะครับ อันนี้ผมขอหยุดก่อนแล้วกัน พอดีผมเตรียมไว้สามเหรียญเดี๋ยวมันเสียเวลา แต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยมี วี พี เอส นกฟ้านะครับ ที่ผมได้ทำการสอนไปเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถดึงศักยภาพของมันเนี่ยออกมาได้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่า วี พี เอส นกฟ้าเราเนี่ย เวลาเรารันบอทเนี่ยของผมเนี่ยมัน มันใช้ทรัพยากรน้อยใช่ไหมครับ มีรัน connector บ้าง มีรันเอ่อ Tradingview Signal Bot เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์สาม บ้างอะไรเงี้ย เออ มัน มันเสียเวลาอะไรเงี้ย มันต้องใช้ทรัพยากรน้อยอย่างเงี้ยฮะ เราก็รันบอทให้คุ้มไปเลย มีกี่บอทก็รันไปเลยนะครับ ได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมได้เตรียมตัว Tradingview Graph Report เวอร์ชันหนึ่งไว้แล้วนะครับ ผมอัพขึ้นตัว Cloud ไว้แล้ว Cloud Computer เพื่อนๆก็สามารถที่จะ กดเปิดตัวบอทนะครับ ตัวนี้เปิดบอท แล้วก็ รอนะครับ เดี๋ยวมันก็จะส่งข้อมูลกราฟทั้งหมดเนี่ยมาให้เราใน Line นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ใส่นะครับ empty มันหน่อยแล้วกัน ในตัว วี พี เอส เนี่ยมันอาจจะช้ากว่าในคอมของเพื่อนๆนะ เพราะว่าในคอมของเพื่อนๆเนี่ย ซี พี ยู จะค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าใน วี พี เอส เนี่ย ซี พี ยู มันแค่ core เดียวนะครับ ก็ให้เวลามันหน่อยแล้วกัน มันอาจจะช้า แต่มันก็ทำงานได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็เดี๋ยวให้ ให้บอทมันทำงานไปตามขั้นตอนมันนะครับ โอเค ตอนนี้จะเปิดเบราว์เซอร์ละ โอเค ตอนนี้ก็เปิดเบราว์เซอร์ บอทก็เข้า Tradingview นะครับ แล้วก็เข้า username password อัตโนมัติให้เรานะครับ ไปเลือกกราฟนะครับ แล้วก็เลือกคู่เงินที่เราต้องการที่จะ ที่จะส่องดูนะครับว่าสถานะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดกราฟใครไม่ตรงเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะไป manual ครับที่เบราว์เซอร์ข้างนอกครับ แล้วก็ ไปเลื่อนตั้งให้มันพอเหมาะขนาดเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการแล้วก็กด กด save มาก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้กราฟมันไม่ค่อยตรงก็ไม่เป็นไร พอใช้งานได้ก็โอเคละ โอเค เดี๋ยวบอทก็ทำการส่งรูปภาพมาให้เรานะครับ อัตโนมัติ โอเคนะครับ อันนี้คือ รูปภาพบอทที่บอทส่งมาให้นะครับ ของ บี ที ซี ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วบอทก็ทำการปิด ปิดตัวลงนะครับ ปิดเว็บไซต์ ปิดตัวเบราว์เซอร์ไปนะครับ แล้วก็จะรอ สอง นาทีนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ให้ทุกๆ สอง นาทีให้มันทำการเปิด Tradingview แล้วก็ส่งข้อมูลมานะครับ แนะนำให้ตั้งประมาณสักวันละครั้งหรือวันละสองครั้งก็ได้นะ ไม่ไม่ต้องเยอะ หรือใครอยากจะเยอะก็แล้วแต่นะครับ ลองดูได้นะครับ ครับ แล้วก็มาดู เอ้ย โอ้ เขียวซื้อแล้วนี่หว่า เราตกรถหรือเปล่าอะไรเงี้ย หรือว่าใกล้จะแดงแล้วให้เราออกซะอะไรเงี้ย เราก็มาดู กราฟได้ หรือถ้าใครเขียน indicator มีการตีเส้นตีอะไรแล้วเนี่ย เออบอทก็ทำการถ่ายรูปมาให้เราด้วยนะครับ ให้เรามาดูว่า เอ้ย ตอนนี้ราคามันอยู่ในสามเหลี่ยมนะ เตรียมจะขึ้นจะลงอะไรเงี้ย เออ ก็ดูแล้วกัน ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ลองลองไปไปใช้ดู ผมก็เพิ่งเขียนเสร็จวันนี้เอง เขียนเมื่อเช้าเสร็จตอนเย็นนะครับ ก็มาทำคลิปเลย ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะ ผมก็ ลองดูแล้วกัน ถ้ามันมีประโยชน์ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผมด้วยนะ ผมถ้าเกิดผมมีตัวบอทอะไรใหม่ๆ หรือว่ามีไอเดียอะไรใหม่ๆ ก็ เดี๋ยวจะมาทำบอทแจกแบบนี้นะครับ แล้วก็ในอนาคตก็ คงจะเอา source code มาสอนให้กับเพื่อนๆได้เขียนเป็นกันดูนะครับในอนาคต สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ